สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังช่างนะครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ ในประจำวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่ ครับและแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป จากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างยอดไฟเตอร์ไรซิ่งมวยไทย จะพบกับอัตชัยลูกสวน ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ไปทางฝั่งเพชรรัตภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกัน จะพบกับกิตมณีสวนจากคาเฟ่ ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ไปทางฝั่งยอดสิงห์ดำเกียรติกำธร จะพบกับเสือมณีแก้วสำริด และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับเป็นการพบกันระหว่างสองพยัคฆ์หยกขาวแสนชัยยิม ชกที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ครับต่อน้ำหนัก สอง ปอนด์ให้ชาติพยัคฆ์รานา วอเตอร์ไซด์ที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักในตัวมวยหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูน้ำหนักในตัวมวยหลังช่างพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางด้าน เจ้ายอดไฟเตอร์ก่อนครับยอดไฟเตอร์ไรซิ่งมวยไทยนะครับหรือยอดน้ำเหนือ เอ็น แอนด์ พี Boxing หรือจิตต่อชายทุ่งนะครับนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีมวยจากอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา ผลงานฟอร์มหลังของยอดไฟเตอร์รายนี้มีชนะคะแนนเจ้าเพชรมณีแสงพิชิตมวยไทยครับที่ราชดำเนินนะครับ จากนั้นมาชนะที่หนึ่งเดอะแบงค์ออุรุดรที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี้มาแพ้น็อกที่สามให้กับ บี เอ็ม Fairtex ครับที่ราชดำเนินนะครับเมื่อกันยายน หกแปด ที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังที่สามมวยราชดำเนินแห่งนี้ชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งนะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือเกงน้ำเงินครับรายนี้คืออัธชัยลูกสวนนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมวยจากเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครเองครับผลงานฟอร์มหลังของอัธชัยรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเริ่มจากชนะที่สองเพชรรุ่งสิทธิฤทธิชัยครับที่อ้อมน้อยจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าพังพรดำบ้านแลมบ้าที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี้มาชนะที่สี่เจ้าซันกรุงเทคโนครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนตุลาคม หกแปด ที่ผ่านมานะครับคู่เปิดหัวของรายการครับเวทพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้ายอดไฟเตอร์ขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง รูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรรายนี้เก็บตัวอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับ ส่วนคู่ชกทางด้านอัตชัยครับขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ไม่ห่างครับใกล้เคียงคู่คี่แต่ถ้าดูตามภาพตามรูปเนี่ยเป็นลูกตัดแปะนะครับนำมาประกบกัน ในส่วนของเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับยอดไฟเตอร์นี่ก็เป็นมวยขวาเตะต่อยบุกบู๊กระแรกาชนอาวุธหนักแรงครับยอดไฟเตอร์นอกในสู้ทุกลูกแต่ว่ารายนี้เวลาโดนหนักโดนเจ็บๆก็มีโครงเครงเหมือนกันนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าอัตชัยครับรายนี้เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธแรงลำหักลำโค่นดี อัตชัยรายนี้ยังใหม่ๆนะครับกระดูกมวยเนี่ยไม่กี่ครั้งนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี่ผลงานดีนะครับไร้พ่ายชนะมาตลอดเลยนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้ก็ขวากับซ้ายบูดุดันกล้าแรกกล้าชนด้วยกันทั้งคู่ เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าอัตชัยนะครับรายนี้เตะซ้ายจิ้มซ้ายช่วงนี้กำลังมั่นใจครับคิดได้ทำได้รายนี้ซ้ายอันตรายนะครับหนักแรงทุกลูกโดนต่อโดนทีต่อทีสภาพร่างกายความสดรวมถึงลูกคึดเนี่ยดูว่าจะดูดีกว่านะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านอัตชัยลูกสวนมองด้วยชนะเจ้ายอดไฟเตอร์ไรซิ่งมวยไทยนะครับ มาต่อที่คู่ต่อมาครับเป็นคู่ที่สองของรายการนะครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ ทางซ้ายมือนี่คือเพชรรัตภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับนักชกดาวรุ่งวัยสิบหกปีครับมวยจากอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรรัตภูมิครับรายนี้มีชนะที่สี่แสนเมืองน้อยสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับจากนั้นมาชนะที่สามรถถังน้อยสอสำเริงชัยครับและก็ครั้งหลังนี่มาแพ้คะแนนให้กับเจ้าสองชาติสีโอปอที่สังเวยราชดำเนินครับเมื่อพฤษภาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ ส่วนคู่ชกทางขวามือเกงน้ำเงินครับรายนี้คือกิตมณีสวนจากคาเฟ่นักชกวัย ยี่สิบสอง ปีมวยจากอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูลนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของกิตมณีครับรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับที่อ้อมน้อยจากนั้นก็มาแพ้คะแนนให้กับเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งที่อ้อมน้อยและก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าสิงห์มณีสอมณีวันที่อ้อมน้อยตั้งแต่สิงหาคมปีหกเจ็ดแล้วก็หยุดหายเรือจากเมืองกรุงไปพักใหญ่ๆเลยนะครับคู่ที่สองของรายการครับเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าเพชรรัตภูมิขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ด ขาดไป ศูนย์จุดสาม นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับที่จังหวัดสระบุรีภายใต้การดูแลของอาจารย์กุ้งคมเพชรลูกพระบาทนะครับสูงชกทางด้านกิตมณีครับเมื่อช่วงเช้ามาขึ้นชั่งได้เท่าพิกัดนะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรรายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่ใหญ่เชยซีฟู้ดที่จังหวัดตรังนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูว่าเจ้ากิตมณีจะเหลื่อมๆได้รอยได้เปรียบช่วงอยู่เล็กน้อยนะครับคู่นี้สดกับเก่านะครับ เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่เพชรรัตภูมินี่ก็รุ่นน้องครับเป็นมวยชนตื้อเตะนำปล้ำตีเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับเพชรรัตภูมินี่แกบู๊สู้ห้ายกเลยนะครับตามทรงก็ต้องเบียดติดชิดในชวนทะเลาะใช้แผนสดบทเก่านะครับถ้ามายืนเต้นยืนคุยจดจดจ้องจ้องนี่ก็ดูว่าจะเข้าร่องแข้งได้เหมือนกันจังหวะฝีมือเชิงเป็นรองครับเพชรรัตภูมินี่ก็ต้องลุ้นให้ท้ายลุ้นที่เข่าในไปปลายนะครับส่วนผู้ชกเจ้ากิตมณีรุ่นพี่รายนี้เป็นมวยฝีมือเชิงดีตั้งรับเก็บการดักเตะดักแทงเพลงแข้งกิตมณีครับซ้ายหน้าขวาหลังทำงานตลอดต้นๆนี่ดูดีแน่แต่การยืนระยะกิตมณียังต้องพิสูจน์นะครับมวยหยุดหายไปนานนะครับเพิ่งจะกลับมาร่างกายความสดรวมถึงความต่อเนื่องเนี่ยดูจะเป็นรองนะครับคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ก็บู๊กับบุญนะครับนอกกับนายแข้งกับเข่าศิลปะประพระกำลังนะครับ เมื่อเปลี่ยนเรื่องไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านรุ่นน้องนะครับอย่างเจ้าเพชรรัตภูมินะครับรายนี้เปิดเกมเดินทำบุกบูสู้ดีวงในเพชรรัตภูมิแกแข็งแกร่งนะครับแกจับล็อกรัดเลื้อยฟัดไปเรื่อยต้นต้นนี่อาจจะดูอึดอัดหน่อยนะครับแต่พอเบียดไปเบียดมาโดนต่อโดนยืดเยื้อระยาวสับร่างกายนี่ดูว่าจะสดกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับมองที่เจ้าเพชรรัตภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกันดูว่าชนะเจ้ากิตมณีส่วนจากคาเฟ่นะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านยอดสิงห์ดำกันก่อนครับยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับหรือเอนนี่มวยไทยนักชกวัยสิบแปดปีมวยจากเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครนะครับผลงานฟอร์มหลังของยอดสิงห์ดำครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับสองแผ่นดินชอแก้ววิเศษที่รายการวันนะครับ จากนั้นก็มาชนะที่สี่เรือพงแก้วสำริดที่ราชดำเนินแล้วก็หลังจากนั้นครับมาชนะที่สี่เอตันลูกสวนที่ราชดำเนินครับเมื่อสิงหาคมปีหกแปดนะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มก็มีชกสามยกบ้างห้ายกบ้างสับกันไป ส่วนผู้ชกทางขวามือเกงน้ำเงินรายนี้คือเสือมณีแก้วสำริดนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีมวยจากอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับผลงานฟอร์มหลังของเจ้าเสือมณีครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับเก้าร้านสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับที่ราชดำเนินจากนั้นมาชนะที่สามภูผา บี เอช มวยไทยที่ราชดำเนินและก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าราเอลมวยไทยเจครับนักชกจากบราซิลนะครับที่สนามมวยราชดำเนินเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังก็ชกอยู่ที่สนามมวยราชดำเนินตลอดเลยนะครับคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์น้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้ายอดสิงห์ดำขึ้นเชิงได้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดลดไปสองปอนด์นะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่เอนนี่มวยไทย เกียรติกำธรนะครับส่วนผู้ชกทางด้านเจ้าเสือมณีนะครับขึ้นเชิงได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าก็ลดไป ศูนย์จุดห้า นะครับลดไปครึ่งปอนด์รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรรายนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่แก้วสำริดนะครับคู่นี้ เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่ครับสดกับเก๋าขวากับซ้ายนะครับมวยขวาอยู่ทางฝั่งทางด้านเจ้ายอดสิงห์ดำครับรุ่นน้องครับรายนี้เป็นมวยเตะขวาต่อยขวาเตะนำต่อยตามบุกบู๊หมัดศอกอันตรายนะครับยอดสิงห์ดำนี่ก็ครบเครื่องครับอาวุธมวยมีนอกมีในรวมถึงมีลูกหนักลูกแรงนะครับทักษะมวยดีครับยอดสิงห์ดำแต่ว่าแกขาดความต่อเนื่องช่วงหลังนี่ชกชกหยุดหยุดแล้วก็มามาหายหายนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเสือมณีรุ่นพี่รายนี้ก็เป็นมวยเตะซ้ายจิ้มซ้ายเก๋าเกมครับแข้งเนี่ยเตะพับเตะคาแล้วก็ดูว่าจะวางแม่นด้วยซ้ายยาวซ้ายยาวสกัดแรงครับจังหวะมวยดีครับเจ้าเสือมณีรายนี้ซ้ายทั้งแถบนะครับช่วงหลังชกเป็นประจำครับความต่อเนื่องนี่ดูจะมีมากกว่าแต่ว่าลูกดุดันนี่ดูจะเป็นรองนะครับคู่ที่สามครับรองคู่เอกของรายการครับคู่นี้ก็ขวากับซ้ายสดกับเก่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วครับผมมองชอบทางฝั่งทางด้านรุ่นน้องอย่างยอดสิงห์ดำนะครับรายนี้หนุ่มแน่นหนุ่มสดครับแล้วยอดสิงห์ดำแกเป็นมวยเปิดเกมเดินชนต่อยหน้าต่อยท้องเจาะล่างสลับบนนะครับโดนต่อโดนทีต่อทีเหนื่อยต่อเหนื่อยยืดเยื้อไปแล้วมากยกเนี่ยมองดูว่าสดน่าจะบทเก่านะครับคู่ที่สามครับรองคู่เอกออกชอบทางฝั่งทางด้านยอดสิงห์ดำเกียรติกำธร มองด้วยชนะเจ้าเสือมณีแก้วสำริดนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับต่อกันสองปอนด์นะครับทางซ้ายมือครับนี่คือเจ้าสองพยัคฆ์หยกขาวแสนชัยยิมนะครับหรือสองพยัคฆ์ เจ พี Power ลูกเสด็จแม่บางไพรบูมเด็กเซียนตัวเดียวกันนะครับไฟนี้ชกที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับผลงานฟอร์มหลังของสองพยัคฆ์ครับรายนี้มีแพ้น็อกที่สองให้กับเอกรักษ์สอสมันกาเมนในรายการวันนะครับจากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าซาเวียวัส อีซาเอฟนักชกจากรัสเซียครับที่รายการ อาร์ ดับเบิลยู เอส และก็หลังจากนั้นครับขึ้นเหนือไปชนะคะแนนเจ้าราชเดชเทียนมวยไทยครับที่จังหวัดเชียงรายเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกทางขวามือเกมน้ำเงินรายนี้คือชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซด์หรือชอชนะชัยนะครับได้สองปอนด์นะครับชกที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้านักชกวัยสิบแปดปีครับมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงผลงานฟอร์มหลังของชาติพยัคฆ์รายนี้มีแพ้คะแนนให้กับเพชรแสนคมสอสมหมายจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับธีรพลบำรุงสิทธิ์และก็หลังสุดนี้ชนะคะแนนเจ้าโปนพีเคแสนชัยครับเมื่อกันยายนหกแปดที่ผ่านมาผลงานฟอร์มหลังสามไฟที่สามมวยราชดำเนินแห่งนี้ชนะไปหนึ่งแพ้ไปสองนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าสองพยัคฆ์ชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเก้าก็ลด ศูนย์จุดเก้า รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรหลังนี้ก็เก็บตัวอยู่ที่ซุปเล็กมวยไทยนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าชาติพยัคฆ์ได้สองปอนด์นะครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามาขึ้นชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหกก็หย่อนนะครับขาดไป ศูนย์จุดสี่ รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่รันนาวอเตอร์ไซด์ที่จังหวัดพัทลุงนะครับถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูว่าสองพยัคฆ์จะเหลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่าครับเนื้อตัวดูเป๊ะดูเปี้ยด้วยกันทั้งคู่คู่นี้ เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่สองพยัคฆ์นี่ก็ผู้มาเยือนนะครับผลงานฟอร์มหลังส่วนใหญ่ก็จะชกอยู่ในศึกในสายของเกียรติเพชรนะครับรายนี้เป็นมวยขวาทักษะดีฝีมือแล้วก็คล่องแคล่วนะครับสองพยัคฆ์แกเข้าออกไวนะครับอาวุธมวยไทยนี่มายอดเยี่ยมเลยครับแต่ว่าสองพยัคฆ์รายนี้แกก็ไม่ค่อยชอบพวกประเภทดุดันหรือชนตื้อถึงตัวนะครับถ้าเป็นประเภทยืนคุยกันชิงจังหวะนี่แกชอบเลยนะครับสูงชกทางด้านเจ้าชาติพยัคฆ์รายนี้ก็เจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะครับผลงานฟอร์มหลังก็ชกอยู่ที่กลุ่มพลังใหม่ตลอดรายนี้ก็เป็นมวยที่ครบเครื่องวงนอกก็ฝีมือได้ส่วนวงในจับล็อกปั้มตีก็ดูว่าทำได้ดีนะครับอาวุธมวยชาติพยัคฆ์มีทุกลูกนะครับแต่เวลาเจอมวยเขี้ยวๆหรือฝีมือจัดๆเนี่ยก็มีชะงักมีคิดหนักเหมือนกันนะครับไฟนี้ได้น้ำหนักสองปอนด์สองปอนด์จะมีผลไหมต้องมาดูกันนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ต่างศึกต่างสายนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมบอกชอบทางฝั่งทางด้านผู้มาเยือนอย่างสองพยัคฆ์นะครับเชิงชกสไตล์เนี่ยคล้ายๆกันดูว่าสองพยัคฆ์แกไม่กลัวนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักแต่ก็ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับสองพยัคฆ์แกฉับฉวยครับไหวพริบดีหลบหลีกป้องกันตัวเก่งนะครับเบียดไปเบียดมาเองทีค่าทีนี่ดูว่าจะพลิ้วกว่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านสองพยัคฆ์โยขาวแสนชัยยิมมองด้วยชนะเจ้าชาติพยัคฆ์รานา วอเตอร์ไซด์นะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในช่วงหลังช่างศึกมวยไทยพลังใหม่กันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้ตุบตับดุดันและหนักแรงทั้งคู่ออกชอบทางฝั่งทางด้านอัธชัยลูกสวนนะครับมวยฟอร์มสดนะครับรายนี้สู้ดีนะอาวุธแรงครับซ้ายอันตรายแล้วก็หัวใจดีด้วยมองว่าชนะเจ้ายอดไฟเตอร์ไรซิ่งมวยไทย ส่วนคู่ที่สองนี่ก็ อ่าเป็นประเภทสดกับเก๋าครับต้นกับปลายออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรรัตภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกันนะครับชอบไปที่เข่าในครับรายนี้เข่าวงในนี่จับล็อกลัดเหนียวแล้วก็ได้หนุ่มได้สดนะครับได้ร่างกายครับมองว่าชนะเจ้ากิจมณีสวนจากคาเฟ่ส่วนคู่รองนี่ออกชอบเป็นมวยดาวชาบูเข้าไปที่ยอดสิงห์ดำเกียรติกำธรนะครับรุ่นน้องรายนี้ตุ๊บตับเตะต่อยแรงจังหวะเข้าเบรกเข้าทำนี่แกรัวเป็นชุดเลยนะครับมองว่าชนะเจ้าเสือมณีแก้วสำริดแล้วก็คู่เอกนำรายการนี้ออกชอบเป็นมวยดาวหมูกระทะไปที่เจ้าสองพยัคฆ์โยขาวแสนชัยยิมครับรายนี้ประเภทฝีมือเชิงดีสายตาเยี่ยมคล่องแคล่ว รวดเร็วและก็เข้าออกไวครับทีทีนี้ดูจะจัดจ้านกว่าครับมองว่าชนะเจ้าชาติพยัคฆ์ รานาเวอร์เตอร์ไซนะครับก็จบเลยนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ